ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้นช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายทัสสกนิบาตปัญจมปัณณาส กฤชกายวรรค ปฐมสันเจตนิกสูตร ต่อจาก เช้าของเมื่อวาน เพราะวิปริต คือโทษแห่งกายกรรมที่มีเจตนา เป็นอกุศลสามประการ เพราะวิบัติคือโทษแห่งวจีกรรม ที่มีเจตนาเป็นอกุศลสี่ประการ หรือเพราะวิบัติคือโทษแห่งมโนกรรม ที่มีเจตนาเป็นอกุศลสามประการ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้ว จึงไปเกิดในอบายทุกขติ วินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลายเพราะวิบัติ คือโทษแห่งกายกรรม ที่มีเจตนาเป็นอกุศลสามประการ เพราะวิบัติคือโทษแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศลสี่ประการ หรือเพราะวิบัติคือโทษแห่งมโนกรรม ที่มีเจตนาเป็นอกุศลสามประการ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในอบาย ทุกขติวินิบาต เปรียบเหมือนแก้วมณีหกเหลี่ยมถูกโยนขึ้นสูง ก็กลับลงมาตั้งอยู่ด้วยดีตามปกติฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่รู้วิบากกรรม จะไม่กล่าวถึงความสิ้นสุดแห่งกรรม ที่สัตว์เจตนาทำขึ้น สั่งสมขึ้น ก็วิบากนั่นเองที่สัตว์พึงเสวยในปัจจุบันก็มี ในอัตภาพถัดไปก็มี หรือในอัตภาพต่อๆไปก็มี ภิกษุทั้งหลายเรายังไม่รู้วิบากกรรม จะไม่กล่าวถึงการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ ของกรรมที่สัตว์เจตนาทำขึ้น สั่งสมขึ้น ในข้อนั้นแล สมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบาก สามประการ สมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสี่ประการ สมบัติแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการ สมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการ เป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่ง เป็นผู้ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ วางทันดาวุธและสัตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มุ่งหวังประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ สอง เป็นผู้ละเว้นขาดจากการลักทรัพย์ คือไม่ถือเอาทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่น ซึ่งอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยจิตเป็นเหตุ ขโมย สาม เป็นผู้ละเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือไม่เป็นผู้ประพฤติล่วงในสตรีทั้งหลาย ที่อยู่ในปกครองของมารดา ที่อยู่ในปกครองของบิดา ที่อยู่ในปกครองของพี่ชายน้องชาย ที่อยู่ในปกครองของพี่สาวน้องสาว ที่อยู่ในปกครองของญาติที่ประพฤติธรรม มีสามี มีกฎหมายคุ้มครอง โดยที่สุดแม้แต่สตรีที่บุรุษสวมด้วยพวงมาลัยหมายไว้ สมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการเป็นอย่างนี้แล สมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสี่ประการเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่ง เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดเท็จ คืออยู่ในสภา อยู่ในบริษัท หรือท่ามกลางหมู่ญาติ อยู่ท่ามกลางหมู่ทหาร หรืออยู่ท่ามกลางราชสำนัก ถูกเขาอ้างเป็นพยานซักถามว่า ท่านรู้สิ่งใดจงกล่าวสิ่งนั้น บุคคลนั้นไม่รู้ ก็กล่าวว่าไม่รู้ หรือรู้ก็กล่าวว่ารู้ ไม่เห็น กล่าวว่าไม่เห็น หรือเห็นก็กล่าวว่าเห็น ไม่กล่าวเท็จทั้งที่รู้เพราะตนเป็นเหตุบ้าง เพราะบุคคลอื่นเป็นเหตุบ้าง เพราะเหตุคือเห็นแก่อามิตรเล็กน้อยบ้าง สอง เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดส่อเสียด คือฟังความฝ่ายนี้แล้วไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือฟังความฝ่ายโน้น แล้วไม่มาบอกฝ่ายนี้ เพื่อทำลายฝ่ายโน้น สมานคนที่แตกแยกกัน ส่งเสริมคนที่ปรองดองกัน ชื่นชมยินดีเพลิดเพลินต่อผู้ที่สามัคคีกัน พูดแต่ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ความสามัคคี สาม เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดคำหยาบ คือกล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษ ไพเราะน่ารัก จับใจ เป็นคำของชาวเมือง คนส่วนมากรักใคร่พอใจ สี่ เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ คือพูดถูกเวลา พูดคำจริง พูดอิงประโยชน์ พูดอิงธรรม พูดอิงวินัย พูดคำที่มีหลักฐาน มีที่อ้างอิง มีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์ สมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสี่ประการ เป็นอย่างนี้แล สมบัติแห่งมโนกรรม ที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการ เป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่ง เป็นผู้ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา คือไม่เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นว่า ทำอย่างไรทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่น จะพึงเป็นของเรา สอง เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท คือไม่มีจิตคิดร้ายว่า ขอสัตว์เหล่านั้นจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีทุกข์ มีสุขรักษาตนเถิด สาม เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การเซ่นสรวงมีผล สมณะพราหมณ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งมีอยู่ในโลก สมบัติแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศล มีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการเป็นอย่างนี้แล เพราะสมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสามประการเพราะสมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสี่ประการ หรือเพราะสมบัติแห่งมโนกรรม ที่มีเจตนาเป็นกุศลสามประการ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะสมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสามประการ เพราะสมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสี่ประการ หรือเพราะสมบัติแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสามประการ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้ว จึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เปรียบเหมือนแก้วมณีสี่เหลี่ยม ที่บุคคลโยนขึ้นข้างบน ตกลงมา ทางเหลี่ยมใด ตกลงมาทางเหลี่ยมใดๆก็ตั้งอยู่ได้ตามเหลี่ยมที่ตกลงนั้นๆ ปฐมสัญเจตนิกสูตรที่เจ็ดจบ แปด ทุติยสัญเจตนิกสูตรว่าด้วยกรรมที่ สัตว์เจตนาสั่งสมสูตรที่สอง สองร้อยสิบแปด ภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่รู้วิบากกรรมจะไม่กล่าวถึงความสิ้นสุดแห่งกรรม ที่สัตว์เจตนาทำขึ้นสั่งสมขึ้น ก็วิบากนั้นที่สัตว์พึงเสวยในปัจจุบันก็มี ในอัตภาพถัดไปก็มี หรือในอัตภาพต่อๆไปก็มี ภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่รู้วิบากกรรมจะไม่กล่าวถึงการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ของกรรมที่สัตว์เจตนาทำขึ้น สั่งสมขึ้น ในข้อนั้นแล วิบัติคือโทษแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากสามประการ วิบัติคือโทษแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากสี่ประการ วิบัติคือโทษแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบากสามประการ วิบัติคือโทษแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากสามประการเป็นอย่างไร เป็นต้นวิบัติคือโทษแห่งกายกรรม ที่มีเจตนาเป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากสามประการเป็นอย่างนี้แล วิบัติคือโทษแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากสี่ประการเป็นอย่างไร เป็นต้น วิบัติคือโทษแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากสี่ประการ เป็นอย่างนี้แล วิบัติคือโทษแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากสามประการ เป็นอย่างไรเป็นต้น วิบัติคือโทษแห่งมโนกรรมที่มีเจตนา เป็นกุศล เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากสี่ประการเป็นอย่างนี้แล เพราะวิบัติคือโทษแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศลสามประการ เพราะวิบัติคือโทษแห่งวจีกรรมที่มีเจตนา เป็นอกุศลสี่ประการหรือเพราะวิบัติคือโทษแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศลสามประการ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย เรายังไม่รู้วิบากกรรม จะไม่กล่าวถึงความสิ้นสุดแห่งกรรม ที่สัตว์เจตนาทำขึ้นสั่งสมขึ้นก็วิบากนั่นเองที่สัตว์พึงเสวยในปัจจุบันก็มี ในอัตภาพถัดไปก็มี หรือในอัตภาพต่อต่อไปก็มี ภิกษุทั้งหลายเรายังไม่รู้วิบากกรรม จะไม่กล่าวถึงการกระทำที่สุดแห่งทุกข์ของกรรมที่สัตว์เจตนาทำขึ้นสั่งสมขึ้น ในข้อนั้นแล สมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการ สมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสี่ประการ สมบัติแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการ สมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบาก สามประการเป็นอย่างไร ปยานสมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการเป็นอย่างนี้แล สมบัติ แห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากสี่ประการเป็นอย่างไรปยาน สมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากสี่ประการเป็นอย่างนี้แล สมบัติแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการเป็นอย่างไร ไปยาน สมบัติแห่งมโนกรรม ที่มีเจตนาเป็นกุศลมีสุขเป็นกำไร มีสุขเป็นวิบากสามประการเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายเพราะสมบัติแห่งกายกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสามประการ เพราะสมบัติแห่งวจีกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสี่ประการ หรือเพราะสมบัติแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นกุศลสามประการ สัตว์ทั้งหลายหลังจากตายแล้ว จึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ทุติยสัญเจตนิกสูตรที่แปดจบ สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้เอาไว้ต่อกันในเช้าถัดไป ต่อไปก็นั่งสมาธิกันต่อ ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลาย ออกจากสมาธิ <coughs> ต่อไปก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขีโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจอุทิศไป เดี๋ยวกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน
โยคีกราบท่านอาจารย์ค่ะ